ไม่เอาสงครามน้ำลายแล้วมันไม่มีจังหวะ transition แบบปั้งปั้งปั้งไม่มีเลย
เพชร <laughs> ไม่มีเลยเก่งที่สุดละตั้งแต่ดูบุรีรัมย์มา
เดี๋ยวโหพัดถิ่นเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
จริงผมพูดตรงนะ
ว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งนัดเนี้ยเอาแน่อุนเนวินบอกเอ้ยเจอผมอีกรอบเนี่ยไม่รอผมหรอกนะครับฝั่งของยะโฮเองก็สาดเดือดกันเหมือนกันแต่เกมเนี้ยกลายเป็นว่าไม่เดือดเท่าไหร่
ตอนเล่น เอาจริงนะพูดแล้วไม่เอาละเอาแบบมันๆหน่อย
<laughs>
ขี้เกียจไม่เอาสงครามน้ำลายแล้วจริงผมพูดตรงนะผมอยากดูแบบมันๆแฟนบุรีรัมย์เขาอยากดูมันๆไม่เอาแล้วไอ้มันไม่เอาโพสเลยไม่เอาแล้ว
เออ
เอาของมันๆนาทีเกมหน้าเนี่ยมันๆหน่อย
เออ
มันไม่งั้นมันไม่สนุกหรอกมัวแต่มาแบบพูดเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรสัมภาษณ์ก่อนชกอะ
เออ อ่า
โอ้โหตั๋วที่แย่งกันซื้อเลยพอสุดท้ายเขาไปดูโอ้
ล้มมวย ผมจะน็อกคุณ
โย
ผมจะน็อกคุณปิดเกมคุณเอ้ย
ใช่น็อกยกสอง โดนแน่
เอาอีกแล้ว
สุดท้ายเป็นไงอะเข้าไปถึงปุ๊บ
โว้ย
โยกเต้นอย่างเงี้ยเต้นอย่างเงี้ย โอ้ยิ่งครึ่งหลังนี่แบบพอเข้าหนักๆเสร็จปุ๊บกรรมการให้เริ่มให้เหลืองเริ่มปล่อย
อืมอืม
บางจังหวะปล่อยแล้ว
อืม
ไม่เอาแล้วคราวนี้ชักแบบโหครึ่งแรกนี่เอาตรงพุ่งกันเยอะเหมือนกันนะ
อืม
พอกรรมการทำการบ้านมาพุ่งกูให้เหลืองปุ๊บเอาแล้วทันที่ทำอะไรไม่ถูกแล้วมาตรฐานบอลไทยบางทีเราฟังมันง่ายเกินนะซึ่งทางยะโฮผมว่าที่นู่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันเพราะว่าขี้พุ่งกันทั้งคู่เลย
อืม อืมอืม แสดงว่า แสดงว่าคุณเจกำลังจะมองว่าโค้ชธงพูดถูกบุรีรัมย์อาจจะชินกับการตัดสินแบบไทยลีก มากไปหน่อย
เราก็เป็นกันมานานนะครับ
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่บุรีรัมย์หรอกจริงๆผู้เล่นไทยมันต้องปรับ mindset เรื่องพวกนี้เยอะคุณต้องรู้ตัวเองก่อนว่าถ้าเล่นต่อได้คุณต้องไปเหมือนตอนช่วงหลังอะที่ก็เขาสิทธิ์แรกๆก็ดูล้มแหม่เหมือนกันพอหลังๆว่าเขาไม่ค่อยเป่าให้ปุ๊บไอ้ลูกหนึ่งที่จะหลุดเข้าไปในจุดโทษอะ
อืม อืมอืม
อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาเฉยเล่นต่ออะไรเงี้ยเพราะเขารู้ว่าเฮ้ยกูไปต่อดีกว่าเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะฟาวล์เดี๋ยวเขาเป่าเอง
อืมอืม อืม อืม
จะยื้อยังไงกับการเล่นเป็นทีมเยือนที่จังหวะมันก็ไม่ใช่เล่น
ครับ อืม อืมอืม
แบบที่ไปเยือนครั้งที่แล้วนะปั๊บใครแล้วถ้าเยือนแบบนั้นน่าเบื่อแล้วก็ไม่ต้องคุยอีกแล้วสงครามอาเซียน
อืมอืม ไม่ ด้วยการที่มันเหลือ10ตัวไหม
ตอนนั้นมัน3แดงใช่แล้วมันก็โอเคมันมีแดงท้ายที่แบบเป็นแดงแถมแล้วกันแต่จริงๆมันทำให้เกมมันของที่มันเตรียมไปมันจบหมดเลยเพราะว่า
อ่า ใช่ แผนเออ
บุรีรัมย์มันเสียธีราทรตอนนั้นไง
ใช่ใช่อ่ะแต่สองเกมคือผมว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันการครองบอลแต่ว่าเรื่องโอกาสยิงเองมันก็จะเห็นว่าอาจจะมีความต่างกันอยู่
มันใกล้เคียงด้วยผลการแข่งขันกับด้วยรูปแบบการเล่นมันคือเอาจริงมันไม่ได้ไม่เสียทั้งสองนัดเลยนะ
อืม ใช่เน้นไม่ได้ไม่เสียไว้ก่อนถ้าไม่ได้ก็อย่าเสียเพราะผมว่า
มันชัดเลย
มันเกร็งนะ
คือคนดูอ่ะอย่างที่ปั๊บบอก
ผมยังเกร็งเลยอ่ะ
ในสนามมาเกรงแต่คนดูก็จะมันไม่ได้ลุ้นแบบ
เออ ไม่สุดอืม
มันเหมือนกับว่ามันเกรงว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรกันต่อมันอึดอัดอ่ะพอเกรงแล้วมันอึดอัดแล้วมันไม่ยิงพอไม่ยิงมันก็แบบมันก็อั้นไปอย่างนั้นนะจนตอนนี้อั้นมา2เกมแล้วรูปแบบคล้ายๆกันโอกาสยิงเยอะกว่าของบุรีรัมย์แล้วยังไงต่อถูกไหม
อืม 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 จบไม่ได้
ในเมื่อมันสุดท้ายมันยิงเข้ากรอบมันน้อยลงจากเกมก่อนด้วยแล้วก็
อืมอืม
ถ้าว่ากันตามหลักจริงคือจุดที่เข้าไปถึงพื้นที่อันตรายในกรอบเขตโทษอะจริงๆมันน่าจะมีแค่ของครึ่งแรกของโบเคียเนาะ
ใช่
แล้วก็มีของแบงค์ที่โม
ที่ไปชาร์จอะแล้วก็แบงค์
ที่เหลือมันก็แทบไม่มีอะครับมันก็ยิงแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะ
ที่เหลืออาจจะมีแบบ มงไม่เต็มบ้างยิงออกยิงเหินยิงหลุดกรอบไปไกลบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออกลายเป็นว่าเอ้ยนี่คือ มันเกร็งมากกว่าตอนเจอแบบเมืองทองเจอ
ใช่
BG เจอท่าเรืออันนั้นบุรีรัมย์ยังรู้สึกว่าเขาจัดหนักจัดเต็มไม่เก่งเท่าเกมอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าจะเปิดก็เปิดไม่สุดยังไม่มีเกมไหนเลยที่เจอกันเนี่ยแล้วเปิดสุดเกมหน้าที่เล่นในบ้านยะโฮมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมที่จะเปิดสุดๆเพราะว่าเรายังไม่เห็นช่วงเวลาที่แบบแต่ละทีมได้กดใส่กันแบบต่อเนื่องเพราะว่าเมื่อวานฟุตบอลจังหวะ2ของบุรีรัมย์ก็ไม่ได้เก็บได้แล้วก็น่ากลัวคืออย่างทีมอย่างพวกบุรีรัมย์อย่างว่าหรือว่ายะโฮเนี่ยพวกนี้ถ้าเป็นทีมใหญ่ของประเทศเนี่ยจังหวะเก็บตกฟุตบอล2เนี่ยมันต้องมีความต่อเนื่อง
ใช่ อืม ใช่ อืม ครับ อืม
ในการที่จะเฮ้ยพวกนี้เขาต้องซ้อมไว้รอแล้วว่าเขาไม่ได้หวังจังหวะแรกหรอกบางที
ครับ ครับ
จังหวะแรกเขารู้แล้วว่าคู่ต่อสู้ระวังแต่ว่าตอนสกัดออกมาเนี่ยเขาต้องอ่านหน้าบอลว่าเฮ้ยมันจะไปตกตรงไหน
อืม อืม
พอตกเสร็จปั๊บมันจะเก็บยังไงพอเก็บเสร็จปุ๊บใครจะเข้าจุดไหนเพื่อหาวิธีการจะเปิดเข้าไปก็ว่ากันจะเจาะหน้าลายยิงไกลอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เมื่อวานน่ะไอ้พวกนี้มันไม่มีเลย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มันเหมือนกับว่าพอแพ็คเสร็จปุ๊บ
เน้นชัวร์ตรงกลางอะ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือบอกไม่เป็นไรก็คือคุณอยากบุกก็บุกไปผมก็รับให้คุณแหละ
แต่คือ
ถ้าผมตัดได้ผมก็เล่นแต่ถ้าเกิดว่าทางนั้นตัดคืนเขาก็ถอยเลยนะมันไม่มีจังหวะ transition แบบปังปังปังไม่มีเลยมีบุรีรัมย์พยายามจะเดินบนไปกดดันอยู่ช่วงเดียว
เพรส <chuckles> ไม่มีเลย แต่ก็ไม่สุดอะ
พอมันไม่สุดปั๊บยะโฮก็แสดงเห็นว่าคุณเดินมาผมก็ไม่เตะทิ้งให้
คือผมว่าทั้งคู่อ่ะมีความนิ่งอยู่นะเมื่อวานเกมรับอ่ะผมดูว่าทำไมมันชัวร์พิเศษวะชัวร์แบบเน้นชัวร์มากอ่ะเข้าสิทธิ์อ่ะเอาจริงไม่ค่อยเห็นเตะทิ้งเท่าไหร่นะแต่เมื่อวานเข้าสิทธิ์ก็ยังมีเตะทิ้งนะ
ใช่ อืม ใช่ใช่
เฮ้ยมันเน้นชัวร์ผมถามพี่เจหน่อยพี่เจ
ผมว่าความน่ากลัวของยะโฮคืออะไรป่ะมันไม่เร่งอะไรให้เราเห็นเลยไม่รู้ว่ามันจะมาไม้ไหนเหมือนเมื่อวาน
ใช่ อืม
speed บอลเนี่ยผมว่าเขาเล่นได้เร็วกว่านี้นะแต่เหมือนเขาไม่เล่นคือเขาไม่ได้กลัวบุรีรัมย์นะ
มาเอาเสมอไม่ได้เสียเปรียบ
เขาน่าจะมีโจทย์ของเขาเขามองว่าถ้าบุรีรัมย์จะเร่งต้องเร่งเขาเร่งได้มากกว่านี้เขาถึงจะเปิดใส่ไงคือบุรีรัมย์ต้องแสดงให้เห็นว่าเร็วกว่านี้เขาถึงจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเร็วอย่างนี้บุรีรัมย์มีโอกาสพลาดกูจะตัดแล้วโต้แต่พอบุรีรัมย์เล่นแบบหลายจังหวะเอาชัวร์เขาก็คิดผมคิดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าในบ้านคุณถ้าชัวร์แล้วเวลาเดินไปคุณยิงผมไม่ได้เสมอผมก็ไม่เสียหายทั้งจริงๆกฎใหม่มันออกมาเนี่ย
อืม อืมอืม อืม อืม เอาเวโกเนาะ
มันไม่มีแล้วไง
เออ
คือมันควรจะแบบสนุกขึ้น
อืม
ซึ่งคนอาจจะบอกว่ามีอเวโกมันดีแล้วเพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้บีบกันด้วยว่าทีมเยือนก็ยังแบบรู้สึกว่าการยิงประตูมีความหมายนะ
ยิงหน่อย อืม อืม
แต่สุดท้ายไม่ว่าจะกฎไหนก็ตามถ้าทีมมันคิดเยอะไปแล้วอะกฎไหนมันก็ไม่ยิงครับเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่เสีย เป็นสไตล์นี้ผมพูดเลยนะครับรู้สึกบุรีรัมย์เก่งที่สุดแล้วตั้งแต่ดูบุรีรัมย์มาเอาจริงเก่งกว่าตอนเจอพวกโกบงโกเบเจอมารินอสนะอันนั้น
มันแน่นอน
คือเรายอมรับว่าเราสู้เขาไม่ได้เราก็เปิดแลกแม่งเลย
แพ้เสมอ
ไม่เป็นไร
มันก็คือเท่าตัว
อ่า
ชนะยิ่งดี
ใช่แพ้ไม่มีใครด่า
นะครับแต่อย่างนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไง
อันนี้แพ้ขึ้นมาเนี่ยรถทัวร์มาจอดเต็มแน่นอนทัวร์มาเลยด้วย
ใช่เพราะว่าโอ้โห ยะโฮพัดถิ่นเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
หนักแล้วนะ
คนไทยเนี่ยพัดถิ่นเยอะมาก
ไอตูเต้ขายเสื้อยะโฮแล้วอ่ะหนักแล้วนะไม่ไหวแล้วนะนั่นอ่ะโอ้โห
นะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ